แม่ เดี๋ยวมากินเกี๊ยวนะ เบื่อไหม เหมือนเมื่อวานเลยอะ
มากินด้วยกันสิ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูกินมาแล้ว
มานั่งนี่ นานาเขาเป็นเด็กดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาเป็นทั้งลูกที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีด้วยค่ะ
แม่ไม่อยากไป แม่ไม่อยากทิ้งเขาให้อยู่คนเดียว
แม่คะ แต่นานาต้องแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ ถ้า นานายังเก็บแม่ไว้นานกว่านี้ นานาจะมีความผิดได้นะคะ
ถ้าไม่มีใครเข้ามา ก็ไม่มีใครรู้หรอก
แม่ต้องปล่อยนานาไปนะคะ แม่ไม่อยากเห็นนานาเรียนจนจบหรอคะ ตอนนี้นานาต้องหยุดเรียนเพื่อทำงานหาเงินมาใช้จ่ายในบ้านทั้งหมด แม่ปล่อยนานาไปได้ไหมคะ
เราอยู่กันแบบนี้ มันก็ดีแล้วนะ
แม่ทราบใช่ไหมคะว่า นานาเขามีความฝันว่าอยากจะเป็นนักดนตรี
รู้สิ รู้ แม่ถึงได้สนับสนุนเขา เขาเหมือนแม่สมัยสาวๆแม่เองก็อยากเป็นนักร้อง อยากร้องเพลงอยากมีวงดนตรีเหมือนกับเพื่อนๆเขา เราเล่นดนตรีด้วยกัน แม่อยากออกเทป แม่ถึงได้สนับสนุนเขาไงจริงไหม
ค่ะ
แต่ตั้งแต่แม่ป่วย ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป
หนูเข้าใจแม่นะคะ แต่ตอนนี้นานะเขากำลังทำตามความฝันเขาอยู่ เขากำลังวิ่งไล่ตามความฝันอยู่ อีกอย่าง โลกนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากๆแล้วนะคะ มีพื้นที่มีเวทีให้ทุกคนได้มาแสดงความสามารถ นานะก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ นานะเป็นเด็กที่เก่งมากๆ แล้วก็เป็นเด็กที่เข้มแข็งมากๆ เพราะฉะนั้น แม่ไม่ต้องห่วงอะไรนานะเลยนะคะ
แล้วตัวเธอล่ะ เป็นอะไร?